สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าสับเอ่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ต้องต้องมีที่สับปืนไว้ตรงนี้นะครับนะครับ เอาตามที่มือของพวกเราถนัดกันนะครับ แค่นี้นะครับ บันทึก แล้วก็ไปที่เปิดเปิดอาวุธ เปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ scope เอ ดับเบิลยู ต้องเปิดให้หมดเลยนะครับ ถ้าคุณอยากสับก็สับตามผมเลยนะครับ หรือจะสับแบบเอ่อ scope ก็ได้นะครับ เอาสับ scope ให้ดูนะครับ แค่นี้เราก็สับเร็วแล้วนะครับ อยู่ที่ความแม่นของพวกเราเองนะครับครับเอาขอตั้งค่าใหม่นะผมตั้งค่าผิดพลาดขนาดนี้นะครับ อ่าสับมันเข้ามือนะครับสำหรับนี้สำหรับผม อุ้ย เราจะสับแบบเล็งนานเออสโคปนานๆนะครับ อ่าดูครับ มันจะแม่นมากเลยครับสำหรับผมนะครับ ขอขอจบการ เอ่อ การตั้งค่าไปเพียงเท่านี้นะครับ